ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ LASTZ นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนทำภารกิจนะฮะ ภารกิจ mission นะครับ ในส่วนของ mission บางส่วนนะครับ เพื่อที่จะได้ XP มาอัพตัวละครอัพ skill นั่นเองนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เรามาดู เดี๋ยวผมสอนทำในส่วนของการเก็บของแล้วกันนะครับ ใน Fin Lake นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของการฟาร์มเก็บของเพื่อที่จะแลก XP มานะครับ แลก EXP นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อันดับแรกให้เราไปตีผีก่อนนะครับ ไปตีผีก่อน จะมีบอสหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมปรับภาพ ultra นะครับ ก็จะรู้สึก โอเคนะครับ เราก็จะมันจะมี drop ของมา ในบางส่วนนะครับ นี่เราจะเห็นเป็น อย่างเช่น charcoal นะครับ charcoal ให้เรามาที่ mission นะครับ แล้วก็ให้เราหาเลือกชื่อที่เป็น charcoal ครับ Flint charcoal นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วให้เรากด E เก็บของนะครับ มันจะขึ้นมาขวามือตรงนี้นะครับ XP มันจะขึ้นนะครับ ก็ช่วยได้ในการฟาร์ม skill นะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีอะไรบ้างมีกรรไกรนะครับ scissor นะครับ อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เราก็มาคลิกที่ flint scissor แล้วก็ accept นะครับ มันจะกดติ๊กถูกให้นะให้เราเก็บเลย จะได้ยินเสียงตรึ้งนะครับ มันก็จะ ให้ XP เรามานะครับผม นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ Metal Scrap นะครับ Metal Scrap ให้เลื่อนหาดูนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เซิร์ฟที่ผมลงนะครับ จะเป็น No PK นะครับ ซึ่ง ไม่สามารถยิงกันตายได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะดีมากสำหรับมือใหม่ สำหรับการหัดเล่นนะฮะหัดเล่นหัดฟาร์มนะครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ระวังผีตบด้วยแล้วกันนะครับ ฟาร์มใหม่ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยาสีฟัน อ่านว่าอะไร อ่านไม่ออก <laughs> นะครับ แล้วก็ไปหาเลือกดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่ ฮัลโหลพี่ชาย ฮัลโหลพี่ชาย ขอปืนหน่อยครับพี่ชาย
ผมเตรียมมาบอกเดียวครับว่าจะมายิงบอสเนี่ย
โอเคครับพี่ชาย
ครับผม
แล้วเราก็เห็น duct tape ใช่ไหมครับ เราก็กดที่ duct tape นะครับ ก็ง่ายครับ ง่ายง่าย ใครที่ฟาร์ม skill ยากๆบอก skill เต็มยากจังเลย ก็สามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ ในการฟาร์ม skill ได้นะครับ อาจจะช่วยได้ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็มันก็สามารถที่จะ ลด ระยะเวลาในการฟาร์ม XP ได้นะฮะ ก็ am can นะครับกระป๋องนะครับ ก็ไปกดดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไปไว้ใช้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแก๊สโซลีนนะครับ จะเป็น Google โอ้โห ได้ปืนนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ใครที่ยัง ไม่ได้โหลดมาเล่นนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ก็ถือว่าคนเยอะพอสมควรนะครับ ดูนะครับ map มือใหม่สมัครเล่น No PK นะครับ ไม่มีเพื่อนก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ โอเค นี่มันจะ drop Google ให้นะครับ เพื่อที่จะมาฟาร์มผีแล้วก็ ถอดแม็กนะครับ ถอด magazine ยิงได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า คนอื่นจะได้ยินนะครับ หรือ คนอื่นจะมายิงเรานะครับ เพราะว่ามันยิงกันไม่ตายนะครับ ระวังแค่ซอมบี้แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เราก็เจอแล้วหนึ่งอันก็คือโรฟ ตัวนี้เก็บเลย ของที่ตกอยู่ที่พื้นนะครับ ของที่ตกอยู่ที่พื้น เราเห็นเราก็สามารถเก็บได้เลย ถึงเราจะไม่ได้ฟาร์มก็ช่างนะครับ มันก็จะขึ้น XP มาให้เรานะครับ ก็รู้สึกว่าจะประมาณ 100 XP นะครับสำหรับการเก็บของพวกนี้นะครับสำหรับ mission นี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำ mission อื่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้ XP ที่เยอะกว่านี้นะครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับ skill เต็ม ปาไม่กี่รอบก็เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เล็ก นี่ก็จะได้ mini Google มา 1 อันนะครับ นี่เราก็ถอดกระสุนนะครับ แล้วก็ไปยิง เดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จเลยแล้วครับสำหรับภารกิจตัวที่ ได้หมวก 1 อัน ตัวนี้ก็เนวนะครับ นี่ก็คือกล่องตะปูนะครับ เรา ทำ mission เสร็จหรือยัง เราก็มาดูครับ นี่ไง กด accept นะครับ แล้วก็กด E นะครับ นี่ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ Mission Complete นะครับ ก็ถือว่า ง่ายอยู่นะครับสำหรับคนที่อ่านไม่เข้าใจนะครับ เราก็เก็บยานะครับ ง่ายครับ โอ้ย นี่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น broom นะฮะ broom ไม้กวาดนะฮะ broom broom ที่แปลว่าไม้กวาดใช่ไหม broom เอาเก็บไป โอเค เราได้ยินเสียงคนวิ่ง เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ No PK Hello Hello my friends
Hey, yo, what's up, bro?
Okay
Okay, I'm okay.
Okay yeah no okay
Okay.
I'm friendly.
What?
Oh no I ได้กล่อง I ได้กล่อง มีสองคนนะครับ I love you I love you bro
What?
I love you.
I love you too.
You love me?
Yeah, I love you.
เราเหลือภารกิจอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะมี gunpowder นะครับ แล้วก็ gunpowder ก็มี barbed wire นะครับ <laughs> อ่านไม่ถูก แล้วก็ butter เล็กนะครับ ก็จะมี 2-3 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไปทำต่อเลยไหม
Hello,
เดี๋ยวไปทำต่อเลยด้วยกัน ให้มันเสร็จ
hello.
Hello
Where you from?
I'm from Cambodia.
What?
Cambodia.
Wow.
You know คงคอย
Concord.
Okay คงคอย
Wow.
ทำไมพี่กระจอกเท กระจอกเท you know
What?
you know
Not, I don't know, bro.
ก็ส่วนใหญ่ก็จะ friendly นะครับ เพราะว่ามันฆ่ากันไม่ตายก็จะ คุยกันแบบสนุกเล่นๆนะครับ ในเซิร์ฟนี้ โอเค ก็จะมีเลข 1 อันนะครับ ในส่วนนี้ก็ accept กดไปเลยครับ นี่ ง่ายๆ โอ้ ได้ปืน 1 อย่างนะครับ โอเค
Ammo.
Hello guys.
Hey, yo, what's up, bro?
<laughs> มีแต่คนไทยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ฝรั่งก็ไม่น่าจะมีหรอกนะครับ แต่ เขาเล่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะครับ ก็ยังมีในจุดที่ ดีอยู่นะครับสำหรับเกมนี้ ไม่ได้เถื่อนเสมอไปนะครับ หายากนะครับสำหรับลวดหนาม เหลืออะไรมั่งนะ ก็จะมี ขวดน้ำนะครับ แล้วก็ลวดหนามแล้ว gunpowder นะครับ 3 อย่างก็เราก็จะเสร็จภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งหากัน โดนตบไป1ดอก โอ้โห โดนตบแบบนี้จะเลือดจะลดนะครับ นี่เราเจอแล้วนะครับ 1 ตัว นี่ แล้วก็กดไปเลย เย่ แล้วก็กดยาด้วยนะครับ โดนตบ อย่าลืมปั๊มยาด้วยนะครับทุกคน ก็ ทิ้งไปเลยนะครับ เราเก็บเสร็จแล้ว ทำภารกิจเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ นี่ ขออภัยนะครับ เสียง บ้านติดถนนนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน ในคลิปหน้านะครับ ผมจะสอนวิธีการ ทำภารกิจอื่นๆนะครับ ซึ่งมันจะ เดี๋ยวผมขอขึ้นรถคันนี้ก่อน มันจะได้เยอะกว่าเดิมนะครับสำหรับ mission นะครับ ในส่วนของการทำภารกิจ weapon นะครับ โบนัสต่างๆนะครับ ได้เยอะนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ